สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำการเปรียบเทียบเว็บโฮสติ้งนะครับว่า มีความดีมีความเหมือนแล้วก็มีความแตกต่างกันยังไงบ้าง แล้วก็เว็บโฮสติ้งรายไหนเนี่ยเป็น เว็บโฮสติ้งที่น่าใช้นะครับ ซึ่งเว็บโฮสติ้งที่เราจะมาเปรียบเทียบกันในวันนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมดเนี่ย6ตัวด้วยกันนะครับ ก็จะมี Biz.nf นะครับ Free Hosting EU AwardSpace Free Hosting NOADS Free Web Hosting Area นะครับ หรือว่า FreeWHA แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ 000 Web Host นะครับ ซึ่งเราจะมาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง แต่ก่อนที่จะไปเริ่มเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตกล่าวสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับ เว็บโฮสติ้งก่อนว่าคืออะไรเว็บโฮสติ้งเนี่ยก็คือเป็นเหมือน บริการหนึ่งนะครับที่มีผู้ให้บริการเนี่ยหลาย ๆ เจ้าด้วยกันก็อย่างที่ผมกล่าวไปนะครับ ก็ เป็นบริการที่ช่วยทำให้เว็บไซต์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ส่วนบุคคลหรือว่าเว็บไซต์สำหรับธุรกิจ E-commerce ทั้งใหญ่และทั้งเล็กเนี่ยออนไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับธุรกิจออนไลน์อะครับมันการที่เว็บไซต์ออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมงเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าจะมีลูกค้าเข้ามาตลอดนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมาดูกันนะครับว่า แต่ละเจ้าเนี่ยเขาสามารถที่จะตอบสนองกับการ hosting ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ โดยผมจะเปรียบเทียบอันแรกนะครับ ก็คือในส่วนของฟีเจอร์แล้วก็คุณสมบัติทั่วไปนะครับ ซึ่ง สำหรับทั้ง 6 เจ้าที่ผมได้กล่าวมาในข้างต้นเนี่ย ผมก็จะแบ่งออกมานะครับว่า Disk Space นะครับ อันแรกคือ Disk Space เนี่ยตัว Biz.nf เนี่ยก็จะมีให้มาเพียงแค่1 GB นะครับ แล้วก็ส่วน Data Transfer เนี่ยก็จะมี5 กิกนะครับ ค่าธรรมเนียมฟรี โดเมนที่สามารถใช้งานได้ก็คือจะสามารถใช้งานได้ 1 ตัวนะครับ Subdomain 3 ตัวนะครับจำนวนเว็บไซต์นะครับที่สามารถ host ได้เนี่ยก็คือ 4 ตัวนะครับ แล้วก็เป็นเว็บเดียวนะครับที่เป็นเว็บแบบ Green Web Hosting ซึ่งตัวนี้ครับเป็นตัวที่ทำให้ Biz.nf เนี่ย ชนะคู่แข่งรายอื่นทั้ง อีก 5 รายนั่นเองนะครับ ส่วนตัวต่อมาที่ผมแนะนำนะครับก็คือตัว AwardSpace นะครับ ตัว AwardSpace เนี่ยก็Disk Space เนี่ยก็มีอยู่ทั้งหมดนะครับ 5 GB นะครับ แล้วก็ส่วนตัว Data Transfer เนี่ยก็ได้เนี่ย5 GB เหมือนกันนะครับ ตัว สำหรับค่าธรรมเนียมเนี่ยก็ฟรีนะครับ โดเมนที่สามารถใช้ได้เนี่ยก็ 1 ตัวนะครับ Subdomain อีก 3 ตัวนะครับ แล้วก็จำนวนเว็บไซต์ที่สามารถ host ได้เนี่ยคือ ถึง 4 ตัวเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นGreen Web Hosting หรือว่าที่มันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ดังนั้นเนี่ย 2 ตัวนี้ก็คือจะเป็น 2 ตัวที่แนะนำนะครับ แต่อีกอันนึงเนี่ยที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือตัว Free Hosting EU แต่ Free Hosting EU นะครับ จะมีข้อเสียอยู่ตรง Disk Space ที่ค่อนข้างที่จะให้มาน้อยนะครับ ก็คือแค่ 200 MB เอง แต่ว่าข้อดีเนี่ยก็คือ ตัว Subdomain นะครับ มีให้นะครับมากกว่า 5 ตัวเลยนะครับ สามารถใช้งานได้รวมถึงจำนวนเว็บไซต์ที่สามารถโฮสต์ได้เนี่ยก็โฮสต์ได้มากกว่า 5 เว็บไซต์เลยนะครับ มากกว่าตัวอื่น แต่ว่าใดๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดอยากที่จะให้มีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ ตัว Disk Space เนี่ยสำคัญ ผมก็ต้องแนะนำเป็น Biz.nf แล้วก็ AwardSpace นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็คือจะเปรียบเทียบ Scripting แล้วก็ฐานข้อมูล ซึ่งตัวที่แนะนำนะครับ ผมก็จะแนะนำในส่วนของตัว Biz.nf นะครับ ตัว Free Hosting EU แล้วก็ AwardSpace นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ Free Hosting NOADS ด้วย มันดียังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ Biz.nf กันก่อนครับ Biz.nf เนี่ยก็ คล้ายๆกับ ของอีก 4 เจ้าที่ผมแนะนำเลยนะครับ ก็คือ PHP เนี่ยก็คือรองรับทั้งเวอร์ชัน5 และเวอร์ชัน7 มี Perl แล้วก็ CGI ให้ใช้นะครับ ส่วนตัว GD Extension เนี่ยก็มีให้ใช้นะครับ ฐานข้อมูลเนี่ยก็จะใช้เป็นฐานข้อมูลของ MySQL ส่วนศูนย์ข้อมูลเนี่ยอันนี้เขาไม่ได้บอกมานะครับ ตัว PHP MyAdmin ก็ใช้ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือสามารถที่จะจัดงานจัดการระบบ ของแอดมินต่างๆนะครับ ที่จะแอดมินในการที่จะเข้าไปจัดการเว็บไซต์นะครับ ตัว Control Panel เนี่ยก็จะได้ใช้เป็นแบบ Advanced ด้วยนะครับ ส่วนบัญชี FTP เนี่ยก็ให้มานะครับ 1 บัญชี แล้วก็ตัว Free Hosting EU แล้วก็ AwardSpace แล้วก็ Free Hosting NOADS เนี่ยก็คล้ายๆกันเลยครับ แต่ Free Hosting EU เนี่ยจะมีฐานข้อมูลนะครับ เขาบอกฐานข้อมูลก็คืออยู่ที่ประเทศเยอรมันนะครับ อยู่ที่ศูนย์ข้อมูล LambdaNet เมืองคิวนะครับ แต่ตัว AwardSpace เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่ผมแนะนำให้ใช้มากที่สุด เพราะว่า รองรับ PHP เนี่ยได้มากกว่านะครับ ก็ รองรับ PHP เวอร์ชันได้หลากหลายกว่านะครับ ตั้งแต่เวอร์ชัน5นะครับ เวอร์ชัน7 แล้วก็เวอร์ชัน8 เลยนะครับ ส่วนศูนย์ข้อมูลเนี่ยก็มีมากกว่าด้วย มีที่สหรัฐอเมริกา อังกฤษ แคนาดา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์นะครับ แล้วก็ในยุโรป อยู่ที่อเมริกาใต้ เอเชีย แอฟริกา แล้วก็ทั้งโลกเลย เอาเป็นว่าคือ AwardSpace เนี่ยผมแนะนำครับ นะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเปรียบเทียบฟีเจอร์อีเมลนะครับฟีเจอร์อีเมลเนี่ยหลักที่เด่นๆเนี่ยก็เราสามารถแบ่งได้เป็น 4 อันนะครับเหมือนกันก็คือ Biz.nf แล้วก็ Free Hosting EU AwardSpace Free Hosting NOADS นะครับก็อันนี้คือทั้งทุกอย่างเนี่ยคือเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็ในส่วนของบัญชีอีเมลก็ให้มา 1 อันนะครับ Alias อีเมลก็ 1 อันนะครับ ตัวกรองอีเมลก็มีให้นะครับ ตัว POP3 แล้วก็ IMAP เนี่ยก็มีให้นะครับ ตอบกลับอีเมลอัตโนมัติได้ด้วยนะครับทั้งหมดเลยนะครับ ทั้ง 4 อันที่ผมกล่าวมา ส่วนป้องกันไวรัสแล้วก็สแปมก็มีให้นะครับ แล้วก็ SMTP อันนี้เนี่ยก็มีให้ SMTP เนี่ยก็คือเป็นตัวที่ใช้ในการที่จะส่งอีเมลโดยเฉพาะครับ เพราะว่า SMTP มันจะช่วยในการที่จะป้องกันนะครับไวรัส ด้วยนะครับ แล้วก็สแปม ส่วน Free Hosting Free Web Hosting Area หรือว่า FreeWHA เนี่ยก็ไม่ได้มี ทั้งหมดเลยนะครับที่กล่าวมารวมถึง 000webhosting ด้วย นะครับ ต่อมาเนี่ยก็คือเปรียบเทียบนะครับ การจัดการเว็บไซต์นะครับ อันนี้เนี่ยก็เด่นๆก็จะมีอยู่ 4 อันนะครับ ที่แนะนำก็จะมี Biz.nf Free Hosting EU AwardSpace แล้วก็ Free Hosting NOADS แต่ที่แนะนำมากที่สุดเนี่ยก็คือ Biz.nf นะครับเนี่ย Biz.nf เนี่ยเขาจะเด่นในตัวโปรแกรมที่ใช้ในการสร้างเว็บไซต์นะครับ เขาก็จะมีDreamweaver นะครับ มี Zaki Site Builder WordPress Blog นะครับ Joomla Website Builder คือมันมีให้ใช้หลากหลายกว่าครับ ถ้าเกิดดูในส่วนของโปรแกรมที่ใช้การสร้างเว็บไซต์เนี่ยก็อันอื่นๆที่ผมแนะนำมาอีก 3 ตัวหลังเนี่ยมันก็จะมีอย่างละ 1 เท่านั้นเองนะครับ รวมถึงมีรายงานการใช้ทรัพยากรด้วยนะครับ แล้วก็สามารถโชว์สถิติ ผู้เข้าชมเว็บไซต์ได้หรือว่า traffic statistic นะครับ อันนี้ก็คือสำคัญมากเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าใครเข้ามาบ้างนะครับแล้วเว็บไซต์ของเราเนี่ยมันมีประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับ ส่วนตัว uptime เนี่ยก็ทุกตัวเนี่ยก็จะ มากถึง 99.9%หรือต่ำกว่านะครับ ซึ่ง uptime มันสำคัญตรงที่ ยิ่งเปอร์เซ็นต์เยอะครับ มันจะทำให้เปอร์เซ็นต์ของการที่จะเว็บที่จะล่มเนี่ยมันก็มีได้น้อยลงนั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเปรียบเทียบนะครับในส่วนของระบบปฏิบัติการแล้วก็ความปลอดภัยนะครับ ซึ่งที่เด่นๆก็จะมีอยู่ 4 อันนะครับ มี Biz.nf Free Hosting EU AwardSpace แล้วก็ Free Hosting NOADS ซึ่งตัวที่เด่นที่สุดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น AwardSpace นะครับ เพราะ AwardSpace เนี่ยเขา มีทุกอย่างเหมือนกันเลยครับ มีทุกอย่างเหมือนตัวที่กล่าวไปทั้งหมดเลยนะครับ ก็ ตัวระบบปฏิบัติการเนี่ยก็ใช้ Linux นะครับ with Apache นะครับระบบแล้วก็มีระบบป้องกันการรั่วไหลข้อมูลของบริษัท หรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่า Firewall เนี่ยก็มีให้นะครับทั้ง 4 อันเลย ความเร็วในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตสูงสุดเนี่ยก็อยู่ที่ 5 นะครับกิกะบิตนะครับ 50 กิกะบิต มีการสำรองข้อมูลให้ แล้วก็มีศูนย์ช่วยเหลือนะครับหรือว่า customer support แต่สิ่งที่ AwardSpace เนี่ยได้เปรียบนะครับก็คือในเรื่องของการคืนเงิน คือเจ้าอื่นเนี่ยเขาไม่มีการคืนเงินนะครับ แต่ AwardSpace เนี่ยก็คือคืนเงินให้ ถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยไม่พอใจนะครับ สามารถที่ทำเรื่องขอคืนเงินได้ภายใน 30 วันหลังจากการชำระเงิน นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้ AwardSpace เนี่ย ได้เปรียบนะครับเจ้าอื่น ต่อมานะครับผมก็ หลักๆเนี่ยผมคัดออกมานะครับ ให้เหลือเพียงแค่ 3 อันที่น่าใช้นะครับ ก็จะมี Biz.nf Free Hosting EU แล้วก็ AwardSpace นะครับ ก็ ทำไมถึงน่าใช้ผมก็ได้กล่าวไปแล้วนะครับ ในการเปรียบเทียบในแต่ละอันไปแล้วนะครับ ซึ่ง Biz.nf เนี่ย นอกจากที่ผมกล่าวไปในช่วงแรกเนี่ยมันจะมีฟีเจอร์แล้วก็คุณสมบัติเพิ่มเติมนะครับ ที่ เพิ่มขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว .c1.bit นะครับโดเมนตัวนี้เนี่ยก็คือเราสามารถที่จะใช้งานนะครับโดเมนจากตัวนี้เนี่ยได้เพิ่มอีก 3 ตัวนะครับ แล้วก็รวมถึงไม่มี no ad no ad ในที่นี้ก็คือไม่มีโฆษณาใด ๆ เลย มาแปะในเว็บของลูกค้านะครับ แล้วก็ตัว Perl Module เนี่ยก็มีให้ใช้งานด้วยนะครับ ซึ่ง Perl Module เนี่ยก็มีให้ใช้งานมากถึง 3,200 โมดูลเลยนะครับ รวมถึงสามารถที่จะ สลับนะครับเวอร์ชัน PHP ในการที่จะใช้งานได้ด้วยสลับระหว่างเวอร์ชัน5 กับเวอร์ชัน7 แล้วก็จะมีตัวของ One Click Install Script นะครับ ก็คือจะรองรับตัว CMS ของ Joomla เท่านั้นนะครับ ก็ CMS เนี่ยก็คือ Content Management System แล้วก็จะมีการรองรับบล็อกเว็บบล็อกของ WordPress ด้วยครับ ต่อมานะครับ Free Hosting EU ก็อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติเพิ่มเติมเนี่ยอันนี้ก็คือน่าใช้ตรงที่มีตัวเลือกการชำระเงินให้เลือกด้วยนะครับ ก็จะมี Mastercard Visa PayPal นะครับ แล้วก็มีโดเมนฟรีจาก .eu 5 .net ให้เพิ่มอีก 5 ตัวนะครับ อันนี้เขาจะใช้แตกต่างเจ้ากัน เมื่อกี้เขาใช้เป็น .c1 นะครับ .bit แต่อันนี้จะเป็น .eu5.net นะครับ แล้วก็อันนี้ก็มีโมดูลเหมือนกันนะครับ เหมือนกับ Biz.nf มีตัวโมดูลเป็น Perl นะครับ 3,200 โมดูลเลยนะครับ แล้วก็มีการใช้งานเซิร์ฟเวอร์ในระดับ High End เลยนะครับ ก็คืออย่างที่กล่าวไปว่าคืออยู่ที่เมืองลัมดาเป็นศูนย์ข้อมูลลัมดาเน็ตที่ประเทศเยอรมัน ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นศูนย์ข้อมูลที่ใช้เชื่อมต่อครับระหว่างอเมริกาเหนือกับยุโรป ซึ่งค่อนข้างที่จะมีความน่าเชื่อถือสูง แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงครับ ตัว Free Hosting EU ก็จะได้เปรียบในส่วนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีการตรวจสอบเซิร์ฟเวอร์ตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็ 7 วันทำการเลยนะครับ ดังนั้นในความปลอดภัยค่อนข้างที่จะแน่นหนานะครับ รวมถึงระบบการสำรองข้อมูลเนี่ยก็สำรองข้อมูลด้วย RAID นะครับ หรือว่า Redundant Area of Independent Drive นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือสามารถทำให้ลูกค้ารู้สึกปลอดภัยนะครับในการที่จะใช้ได้มากขึ้นด้วยนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัว AwardSpace ซึ่ง AwardSpace เนี่ยก็สำหรับฟีเจอร์เพิ่มเติมแล้วก็คุณสมบัติเพิ่มเติมที่อยากจะกล่าวเนี่ยก็คือเขาจะมีบริการนะครับ บริการหนึ่งที่รักษาความเป็นส่วนตัวนะครับของโดเมนของผู้ใช้งานหรือลูกค้าเองเนี่ยคืออันเนี้ยคือจะไม่ฟรีแต่ว่าจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับอยู่ที่ 10 ดอลลาร์นั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถที่จะล็อกโดเมนได้ด้วยนะครับ แล้วก็ไอตัวที่ค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่เป็นข้อได้เปรียบเนี่ยก็คือการ refund ที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับ รวมถึง AwardSpace เนี่ยมีเวอร์ชันพรีเมียมด้วยนะครับ ซึ่งเวอร์ชันพรีเมียมเนี่ยก็คือเขาจะตอบสนองในส่วนของผู้ที่สร้างเว็บไซต์ e-commerce สำหรับธุรกิจ e-commerce ที่มีขนาดใหญ่นะครับ ก็อย่างที่ผมกล่าวไปว่าจะมีขนาดย่อยกับขนาดใหญ่ใช่ไหมขนาดย่อยเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องใช้เวอร์ชันพรีเมียมก็ได้อาจจะใช้แค่เวอร์ชันฟรี แต่ว่าถ้าเกิดใครที่เป็นเว็บไซต์ e-commerce ขนาดใหญ่หรือที่มีผู้เข้าชม visitor มากกว่า 100,000 อะไรเงี้ยครับ ก็ควรที่จะใช้เป็นพรีเมียมเขาก็จะมีตอบสนองมาให้ด้วย ซึ่งแน่นอนว่าก็มีฟีเจอร์ได้มากมายกว่าแบบฟรีที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ยก็คือจะสามารถที่จะควบคุมนะครับโค้ด EPP ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์เพิ่มเติมที่ผมได้นำมากล่าวนะครับ ครับสำหรับอันนี้ก็จะเป็นตารางสรุปนะครับ ถึงฟีเจอร์นะครับหลักๆที่แต่ละอันเนี่ยเด่นนะครับ ซึ่ง จากที่เราสรุปมาเนี่ย เราก็แยกออกมาเป็น 8 อันนะครับ ก็จะมี Disk Space Data Transfer หรือว่า Bandwidth นะครับ แล้วก็ PHP Domain Subdomain ฐานข้อมูล อีเมล แล้วก็ SMTP ที่เป็นตัวที่ใช้ในการส่งอีเมลนะครับ สำหรับตัวที่เด่นที่สุดนะครับ ก็จะมีอยู่นะครับ 3 อัน แต่ว่าเด่นที่สุดจริงๆเนี่ยก็คือ AwardSpace นะครับ ซึ่ง AwardSpace เนี่ยจะเด่นในเรื่องของDisk Space นะครับ ซึ่งก็คือพื้นที่ในการจัดเก็บอะครับ คือให้มา มากถึง5 GB เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Data Transfer เนี่ย หรือว่า Bandwidth เนี่ย ก็ทั้ง Biz.nf แล้วก็ AwardSpace เนี่ย ก็ให้มาอย่างละ5 กิกเลยนะครับ แต่ PHP เนี่ย ที่รองรับเนี่ย ก็ AwardSpace เนี่ย ก็คือจะได้ ดีที่สุดนะครับ ก็คือมีมากที่สุดเลยนะครับ ก็ตามภาพที่เห็นนะครับ ในส่วนของโดเมนเนี่ย ที่สามารถใช้งานได้ก็ทุกตัวที่ ในตารางเนี่ย ก็อนุญาตให้ใช้ได้เพียงแค่ 1 โดเมน แต่ Subdomain เนี่ย Free Hosting EU นะครับ จะเป็นตัวที่สามารถที่จะใช้ได้มากที่สุดเลยนะครับ ก็คือ 5 ตัวนะครับ ส่วนฐานข้อมูลเนี่ยก็ทุกอันก็ใช้เป็นMySQL หมดเลยนะครับ แล้วก็อีเมล ก็จะใช้ได้เป็นแค่ 4 ตัวเท่านั้นนะครับ ก็จะที่เขามาให้มีแค่ 4 ตัวก็คือจะมี Biz.nf Free Hosting EU AwardSpace แล้วก็ Free Hosting NOADS นะครับ ส่วน ตัว SMTP เนี่ยก็จะ รองรับเพียงแค่ 4 ตัวดังกล่าวที่เพิ่งกล่าวไปเมื่อกี้นะครับ จะไม่รองรับก็คือตัวของ 000 Web Host กับ FreeWHA นะครับ ซึ่งกล่าวโดยสรุปแล้วเนี่ยก็ ตัวที่แนะนำนะครับ ก็จะมีทั้งหมดเนี่ย3อันด้วยกันนะครับ ก็คือจะมี Biz.nf Free Hosting EU แล้วก็ AwardSpace ซึ่ง ก็ถ้าเกิดท่านใดนะครับที่กำลังมองหา เว็บโฮสติ้งนะครับ หรือว่าต้องการที่จะหาผู้จัดหาที่ดีๆ แล้วก็ใช้แบบฟรีเนี่ย ก็สามารถที่จะมองหาได้นะครับ จากหาข้อมูลจากที่เราได้เปรียบเทียบไปในเมื่อกี้นะครับ ผมก็ขอบคุณนะครับผู้ชมที่ได้ รับฟังผมนะครับ แล้วก็หวังว่าท่านเนี่ยจะได้ข้อมูลไม่มากก็น้อยนะครับ เกี่ยวกับการเปรียบเทียบเว็บโฮสติ้งต่างๆ ที่ผมได้กล่าวมานะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ